เดี๋ยวครับ ตื่นได้แล้วครับ เดี๋ยว ตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้วค่ะ
โอ้ ย โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้
ข้าวสวยมากเลยลูก อรุณสวัสดิ์ครับ
แม่อะ อรุณสวัสดิ์ครับ
อ้าว
อืม
ไปอาบน้ำตื่นเร็วไปอาบน้ำได้แล้วเดี๋ยวลุกขึ้นลูก เร็วสายแล้วครับ ไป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 นอนอะไรกินบ้างกิน นี่เดี๋ยว แม่บอกกี่ครั้งแล้วว่าให้เอารูปนี้ทิ้งไปแม่ไม่อยากเห็น
แม่ไม่อยากเห็นแต่เดี๋ยวอยากเห็นนี่ครับ แม่ครับ แม่ห้ามเอารูปไปทิ้งนะครับ ถ้าเกิดแม่เอาไปทิ้งอ่ะเดี๋ยวฟ้องพ่อจริงๆด้วย
อะ เป็นไง confirm นักข่าวครบหรือยัง เออดีมากเลยจุ นี่อย่าลืมนะของว่างนี่สั่งจากข้างนอกนะ ขนมที่ออสตากินไม่ได้หรอกเค็มเหมือนเจ้าของนั่นแหละ เออเออ โอ๊ย โอ๊ยตายละ ขับรถงี่เง่าจริงเลยนี่จะจอดก็จอดไม่ให้ซุ้มไม่เสียอย่างเงี้ยเหรอโอ๊ยตายแล้ว ขับรถแย่จริงเลย เป็นไงบ้างเดียว
ไม่เป็นไรนะแม่
ไม่เป็นไรจ้ะ เออเออไม่มีอะไรโอเคแค่นี้นะ ถึงแล้ว
ขอบใจจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีลูกสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเย็นนี้แม่มีงานนะเดี๋ยวกลับมากินข้าวกับป้านีนะ
ครับแม่
บ๊ายบายจ้า
ครับ
สวัสดีค่ะเออจอดแค่สองนาทีเองโดนใบสั่งเลยเหรอคะ
ครับ
โอ้มามาส่งลูกขึ้นรถไฟฟ้าค่ะกลัวไปโรงเรียนไม่ทัน คุณตำรวจก็มีลูกไม่ใช่เหรอคะ
อ่า
คุณตำรวจเป็นพ่อเนี่ยก็ดีนะคะดิฉันเป็นทั้งแม่ทั้งพ่อเลยนะคะยุ่งยากสาหัสมากเลยค่ะไหนจะต้องทำงานไหนจะต้องดูแลลูกนะคะแล้วก็เป็นที่ปรึกษาประชาสัมพันธ์นี่นะคะมันต้องปรึกษางานกันตั้งแต่เช้ายันดึกเลยนะคะทั้งลูกค้าลูกน้อง โอ้โหไม่มีเวลาไปจ่ายค่าปรับแล้วค่ะนะคะคุณตำรวจค่ะเก็บไว้ดีกว่านะคะกระดาษประหยัดงบประมาณรัฐด้วยนะคะ
เอางั้นนะเชิญครับ
เฮ้ขอบคุณค่ะ